หมาตาบอดพลัดตกบ่อ ร้อนถึงพระเอกต้องออกโรง เชิญพบกับฟารูดินบราโว เทศกาลวันหยุดปีนี้ เขาได้เดินทางลงไปในบ่อมืดมิดใน BOSNIA เพื่อช่วยชีวิตสุนัขที่ความลึก 8 เมตรใต้ดิน เจ้าหมาที่น่าสงสารมีชีวิตรอดมาได้จากอาหารที่เด็กๆคอยโยนลงไปให้ เจ้าสุนัขเคราะห์ร้ายต้องการให้พระเอกมาช่วยอย่างแรง ฟารูดินได้ยินข่าวที่ลอยมาตามลม เขาก็เลยได้ชวนเพื่อนๆ จัดเตรียมอุปกรณ์มาช่วยเจ้าห้อง เมื่อพระเอกรายนี้ลงไปถึงเจ้าห้อง เขาก็ได้ใช้เชือกผูกมันอย่างแน่นหนา ก่อนที่เพื่อนๆของเขาจะค่อยๆดึงมันขึ้นไปอย่างระมัดระวัง เจ้าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่ตาบอดสนิท มันถึงได้ตกลงไปในบ่อแบบนั้น สัตวแพทย์กล่าวว่ามันแข็งแรงดี และต้องขอขอบคุณวีรบุรุษใจดีทั้งหลาย ที่ไม่ยอมปล่อยให้สุนัขตาบอดตัวนี้ต้องจบชีวิตอยู่ในความมืดมิด พวกเขาตั้งชื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ว่าเจ้าคริสต์มาส